ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาทำการนะคะ สุ่มปืนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ก็จะเป็น Party Parcel นะคะ M249 นั่นเองนะคะ ในส่วนของกล่องนะคะ ก็จะเป็นกล่อง Lucky Spin เหมือนเดิมเนาะนะคะ ก็คือไม่มีการันตีนะคะ แต่ให้โทเค็นมานะคะ ให้เหรียญเรามาเพื่อที่จะเอาไปแลกเนาะ ก็คือ 500 โทเค็นนะคะ สามารถแลกปืนได้นะคะ ภายในกระดานนะคะ ก็จะมีในส่วนของ ชุดนะคะ นักล่าคาริบู แล้วก็หมวกของเขาเนาะนะคะ แล้วก็จะเป็นในชุดของนักปั่นจนป่วนนะคะ สีแดงเราว่า สวยนะ ใส่แบบ โอ้เท่เลยอะนะคะ มีเขาๆเนาะนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นเคียวนะคะ ก็เป็นมีดหรืออะไร มีดเหรอนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของร่มนะคะ แล้วก็หมวกของเขาเนาะนะคะ ของนักล่าคาริบูที่เราบอกครบเซตนะคะ แล้วก็ แน่นอนนะคะ สิ่งนี้ก็คือปืนนะคะ M249 นะคะ Party Parcel นะคะ Party Parcel นะคะ ก็เป็นอันนี้เป็นรูปลักษณ์เลเวล1เนาะ เลเวล2เป็นเอฟเฟกต์ค่านะคะ มีไฟขึ้นมาเนาะ สวยนะคะ มันเป็นไฟประกาย แล้วก็รูปลักษณ์ขั้นสูงเนี่ยค่ะ ก็เริ่มมีสีเขียวมาก็ โอเคนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ต่างนี่ อันนี้นะคะ เราชอบมากเป็น kill feed เนาะนะคะ เป็น kill feed มันดูมีลูกเล่นอะไรหลายๆอย่างนะคะ ดูดิ เห็นปะนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเครื่องประดับนะคะ ก็จะเป็นขนมผิงเนาะ แล้วก็นี่รูปลักษณ์ขั้นนี้คือแบบว่าเราบอกว่ามันสวยมากนะคะ ทุกคนมันลงตัวแบบลงตัวมากนะคะ แล้วก็ปืนนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลเวล7เราสามารถใส่ของแต่งได้นะคะ ก็แต่งของแต่ง scope อะไรไปเนาะ ก็จะมี scope นะคะ4 red dot ถึง4เนาะ แล้วก็เป็นแม็กนะคะ มี2สี แล้วก็เป็นท้ายของเขาเนาะนะคะ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะคะ ถ้าแต่งเต็มนะคะ แล้วก็เลเวล7นะคะ จะเป็นในส่วนของ loot box นะคะ ก็คือกล่องศพนั่นเองเนาะ โดดดิ้งดองดิ้งดองนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ สวยเลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีงบเนาะ ก็แนะนำให้อัพเต็มไปเลยนะคะ แต่ว่าเราก็น่าจะเอาแค่ เลเวล4นะคะ ก็ เอาแค่พอมี kill feed นะคะ ขึ้นแจ้งเตือนค่าก็พอละนะคะ จริงๆทุกปืนนะคะ ถ้าเราไม่ได้ ชอบก็เอาแค่เลเวล4ก็พอเนาะนะคะอ่ะโอเคไปเลย 10 UC แรกของวันนะคะโอเคนะคะ ก็เปิดประเดิมมาให้เหรียญก็โอเคนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะคะอ๋อเราลืมบอกไปนะคะ กล่องข้างๆเนาะมันก็จะมีบอกนะคะจำนวนถ้าเราเปิดนะคะ ครั้งที่ 15 16 60 นะคะ 120 แล้วก็ 180 แล้วก็ 250 จะได้ของตามนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะนะคะอ่ะโอเคไปเลย 10 กล่องแรกของวัน อือฮึเฮ้ยเสียงเพลงมันเพราะนะทุกคน มันเป็น ตึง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 นะคะ ก็พอดีนะคะ โอเคนะคะ กล่องที่ 20 ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะคะ ทุกคนเวลาเปิดกล่องเนาะ แต่ออกก่อน 200 <laughs> ขอออกก่อน 200 นะคะ ไปไวมากนะคะ กล่องที่ 30 แล้วเนาะอันนี้ โอเคนะคะ ขอเหรียญเยอะๆ โอเค ให้มา 10 เหรียญ ไปเลยค่ะ กล่องที่ 40 แหม เมื่อกี้ล้อหลอก โอเค 50 แล้วค่ะ ให้ท้ายมานะคะ โอเคนะคะ ก็ดีมากเลยนะคะ ต้องการมากนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ กล่องที่แล้วสกาเราเปิดไม่ได้ท้ายเลยอะ เรางงมากนะคะ กล่องที่ 70 แล้วนะคะ เพลงเพราะมากเลยอะ ก็ช่างหาทำเนาะ อะไรแบบนี้เนี่ยทำเก่งเก่ง แต่บั๊กก็ยังเต็มไปหมดนะคะ โอ้ย ให้ท้ายมาอีกนะคะ ก็คุ้มแล้วนะเนี่ยนะคะ แต่ขอปืนนะคะ ให้ท้ายแล้วก็ให้ปืนด้วยเนาะนะคะ โอเค โอเค กล่องที่ 80 ข้ามไปก่อนนะคะ 90 แล้วนะคะ ต่อไปเป็น 100 นะคะ ถ้าออกก่อน 200 คือจะดีมากนะคะ แสดงว่าไม่เกลือเนาะ โอเค ชุดเชิ้ตก็มาน้อยนะคะ ถึงไม่อยากได้แต่ก็มาน้อย นะคะ มานิดนึง โอเค ได้เคียวมาละนะคะ ลมมาแล้วนะคะ เริ่มให้ของอื่นๆละ ปลอบใจนะคะ ปลอบใจ อย่าถึง 200 เลยเธอ เฮ้ย โอเค เราได้ชุดนะคะ เฮ้ย โอ้ ครบเซตเลยทุกคน ดูดิ เราได้ท้ายมาอีกอะ โอ้ my god รอบนี้แบบคุ้มเวอร์ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราทำการรับของข้างๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะเช็คว่าโทเค็นตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะคะ โอเค ตอนนี้โทเค็นเรามี 285 นะคะ ไปเลย ที่เผลอ เฮ้ย โอ้ my god ออกแล้วทุกคน ไม่ถึง 200 ดวงเราดีอีกแล้วอะ ไม่ถึง 200 อีกแล้วทุกคน โอ้ my god เราอยากเก็บดวงเอาไว้ใช้กับชุดอัพจังเลยอะ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ หมดไปทั้งหมดเนี่ย 140 กล่องนะคะ ก็ปืนออกพอดีเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ แลกในส่วนของท้ายอัพแล้วกันนะคะ ก็ตอนนี้เรามีอยู่ 288 นะคะ ก็เดี๋ยวจะกดอีกหนึ่งรอบนะคะ โอเค น่าจะครบแล้วนะคะ ก็เป็น 300 ก็แลกท้ายอัพมาอีก 2 อันนะคะ ก็แลกมาเลยแล้วกันนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูผลประกอบการของรอบนี้กันบ้างนะคะ ผลประกอบการของรอบนี้นะคะ ก็เป็นที่น่าพึงพอใจเนาะ ก็ได้ชุดนักล่าคาริบูนะคะ มาครบเซตเลยนะคะ ให้มาครบเซตเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ปืนนะคะ นี่ไง สีขาวก็คือยังไม่อัพ ตอนยังไม่อัพก็เฉยๆนะทุกคน แล้วก็จะเป็นในส่วนของ น่าจะเป็นเคียวนะคะ เคียวเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการไปอัพปืนแล้วกันเนาะ แต่ว่าเราสองจิตสองใจก็คือเราเก็บท้ายอัพมานะคะ ใจเราเนี่ยนะคะ คือก็อยากได้คิวฟีดนะ คิวฟีดมันสวยนะคะสำหรับปืน100 นัดอันนี้เนาะนะคะ แต่ใจเราเนี่ยนะคะ อยากที่จะ เก็บไว้อัพปืน M4 นะคะ เป็น M4 เนาะ อันนี้เราอยากได้ loot box นะคะ แต่ว่ามันใช้เยอะมากนะคะ 18 อันนะคะ แค่ 3 ขั้น 18 อัน ก็ เดี๋ยวเราอัพไปเลยแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะอัพไปเลยแล้วกัน โอเคนะคะ เลเวล 2 ก็เลเวล 3 นะคะ เลเวล 4 โอเค เราจะอัพแค่เลเวล 4 ก็พอเนาะนะคะ ท้ายที่เหลือเดี๋ยวเราจะสะสมไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ แล้วก็จะไปอัพในส่วนของปืน M4 เนาะนะคะ ก็มันสามารถแต่งของได้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ถ้าพูดอะไรผิดไปนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็ขออภัยในส่วนของเสียงรถด้วยนะคะ พอดีมันอัดในช่วงเวลาที่รถวิ่งนะคะ ก็ นี่นะคะ ผลประกอบการรอบนี้เป็นที่น่าพอใจ ยังไงก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยเนาะนะคะ แค่ไลค์ แค่แชร์ แค่ดูคลิปก็ถือเป็นการ support เราแล้วเนาะนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ